สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ มาดูไพ่พลังงานของคุณเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ ในช่วงเอ่อ ปัก ไม่ใช่ปักสิเดือนเดือนพฤษภาคมนะคะ พฤษภาคม ขออภัยขออภัย อ่ะขออภัยขออภัย ขออภัยพลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ ไพ่ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิก โอ้ยสิบดาบ พลังงานพวกคุณเป็นอะไรกัน อืม อ่ะให้โอ้กล้องไม่โฟกัสอ่ะสิบดาบค่ะพลังงานของความสัมพันธ์ที่คุณเหนื่อยมากเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณเหนื่อยกับมันคุณรู้สึกว่ามันมีความเหนื่อยอยู่ในใจ นะคะเหนื่อยกับมัน ไม่รู้จะทำยังไงบางทีคุณก็คิดอะไรที่มันแบบซ้ำเติมตัวคุณเองบ้างเขาเขาเองก็ ไม่ยอมสนใจอะไรคุณบ้างปฏิกิริยาของเขาเฉยเมยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างดีกว่าเนาะ อ่ะมา คุณเจออะไรกันมาบ้างคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ ไพ่สามถ้วย หนึ่งดาบ โอเคค่ะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่คุณพยายามพยายามจะติดต่อเขาพยายามอยากคุยกับเขา พยายามทำให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณแต่คนคนนี้ยังไม่รับรู้ความรู้สึกอะไรของคุณได้ง่ายๆเลยนะคะบางทีเขาก็เปิดบางทีเขาก็ปิดเปิดคือบางทีก็เปิดใจบางทีก็ปิดใจอยู่แบบนี้ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่ามัน มันคุ้มไหมกับการที่เดินไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ อืมความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณน่ะเขาเข้ามา ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณแต่ว่า มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่ ไม่ยังยังไม่มีอะไรชัดเจนในณขณะนี้ ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรผูกมัดกัน เออ บางคนน่ะสัญญาณของความสัมพันธ์ของพวกคุณเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่า อืม อือฮึ โอเคอัศวินอัศวินอ่าเด็กถือดาบ สองไม้เท้าโอเคเข้าใจอ่ะไพ่สองไม้เท้าออกมาคือ เขาคนนี้พยายามแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเพื่อที่จะดึงคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้แต่เป็นปฏิกิริยาที่อาจจะ hardcore หน่อยไม่น่ารักเป็นปฏิกิริยาที่ไม่ได้มาพูดกับเราดีๆง้อกับเราดีๆนะคะอืม แต่เป็นเหมือนกับประมาณว่าอ่ะหยอดหยอดแหละโฟกัสจ้ะกล้อง ดูไพ่สิ เห็นไหม เป็นการเหมือนแสดงปฏิกิริยาเหมือนแบบมาหยดหยอดเราอะมาหยดหยอดมาพูดพูดมาคุยคุยกับเราดูสิว่าเราจะยังไงถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับอะไรกับเขาเขาก็จะมีวิธีการในการดึงเรามาแบบ ใช้วิธีแบบ hardcore ไม่ได้เจรจาแบบสันติเป็นเจรจาแบบรุนแรงมีคนอื่นเหรอทำไมนะนะคะอือฮึ หรือเขาส่งสัญญาณปฏิกิริยาอะไรบางอย่างให้คุณรับรู้ว่าคุณเองเป็นคนที่ผิด แล้วคุณเองต้องกลับไปคุยกับเขา อืมพลังงานของคุณเลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยมากกับตรงนี้อือฮึ ในบางคนบางท่านนะคะ คนคนนี้วนเวียนกับคุณมานานแล้วอันนี้ในบางคนบางท่าน คนคนนี้วนเวียนกับคุณมานานแล้วห่างกันไปนานแล้วก็ยังกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกคุณรู้สึกเหนื่อยมากกับคนคนนี้เหมือนเขาเข้ามาหาคุณทุกทีเพราะว่าเขามั่นใจว่าตัวคุณเองอะต่อให้เขาจะไปที่ไหนคุณก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม อืม แต่ใจลึกๆอ่ะคุณก็ยังรอเขาต่อให้ความสัมพันธ์นี้เป็นรักซ้อนเกิดขึ้นในชาวธาตุน้ำมีนกรกฎและพิจิก คุณเองก็ยัง ถ้าเกิดคุณมีเป็นมีคนของคุณอยู่แล้วคุณเองก็ยังรู้สึกว่ารอคนนี้ไม่รู้ทำไม อืม เขาคิดยังไงกับชาวราชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกคะตอนนี้ เห็นไหม strength ออกมาเลย เขาไม่อยากไปไหนเขาอยากมีคุณเอาไว้ เขาอยากมีคุณเอาไว้เขาหาวิธีในการกลับมาหาคุณอยู่แต่การกลับ เขาหาวิธีในการกลับมาหาคุณอยู่เขาหาวิธีในการที่จะพูดคุยกับคุณอยู่แต่เป็นวิธีที่ทำให้เขาต้องเสียฟอร์มน้อยที่สุดและทำให้เขา ไม่ต้องพูดอะไรที่คุณอยากรู้ มากที่สุดเก็ตปะเอาง่ายๆเลยก็คือว่าเขาจะหาวิธีในการกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณหรือมาอยู่ในชีวิตของคุณโดยที่เขาเองจะไม่ต้องมานั่งตอบคำถามที่คุณอยากรู้ อืม อ่าทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะจ๊ะ อืม เขาไม่เคยลืมคุณนะ เขาไม่เคยที่จะลืมคุณได้นะคะคนคนนี้ เขาไม่เคยที่จะลืมคุณได้ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำ เดทโอ้ใบแรก อ่ะ เหมือนเรื่องตลก เดท Magician เก้าถ้วย อีกหนึ่งใบใบสุดท้ายขอใบสุดท้ายเลย เจ็ดดาบโอเคค่ะ The Death ค่ะ สถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณมีเหตุคุณจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณจบกันแบบ เงียบหายกันไปขาดกันไป แต่อย่างไรรู้ไหม มันเป็นสถานการณ์เหมือนเหมือนคนเป็นไบโพล่า อยู่ๆก็เงียบหายไปงอนคุณไปเลย โดยที่โทษว่าคุณเป็นคนผิด แล้วเขาจะกลับมาเอง กลับมาเองเลย จะกลับมาด้วยตัวเขาเองเลย แล้วการกลับมาของเขาเขาจะมาควบคุมความสัมพันธ์นี้โดยการที่แบบ เขาจะทำจะตามใจตัวเขาเอง เขาจะเป็นคน ชี้นำความสัมพันธ์นี้ให้คุณทำตามเขาทุกอย่าง แล้วเจ้ากรรมตัวคุณเองก็ดันทำ ดูน้อมรับเลยเห็นไหม อุ้ย โฟกัสจากที่รักกล้อง เนี่ย นะคะ เห็นไหม เออ เราก็เผลอไผลทำตามเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว <laughs> นะคะ อืม อืม ทำตามเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว นะคะ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งนะ อันนี้ถ้าเป็นรักซ้อนบอกไว้เลยว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง แล้วพวกคุณทั้งคู่จะทำอะไรบางอย่างที่ผิดแผกไป พวกคุณจะพากัน หนี จากความสัมพันธ์ ถ้าเป็นซ้อนสามก็จะหนี ซ้อนสี่ก็จะหนี ไปอยู่กันแบบ ไปอยู่กันสองคนอ่ะ อืม มันคือสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ นะคะ ในเดือนนี้เท่านั้น อืม แล้วถามว่าปัญหาจะเกิดอะไรตามมาไหม เกิดอยู่ค่ะ เพราะว่าเหมือนพวกคุณหนีกันไปแล้วแต่ว่าอีกฝ่าย ของทั้งคนของเขาและคนของคุณไม่รู้ว่าคุณหายกันไปไหนนะคะ จับทางไม่ถูกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายพวกคุณก็ต้องกลับมาอยู่ในคนกลับมาหาคนของคุณอยู่ดี เพราะมีเพราะมีเรื่องประเด็นของ การเงิน เรื่องของธุรกิจ เรื่องของอะไรที่ที่ต้องเชื่อมโยงกันอยู่ ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณต้องกลับมาหาคนของคุณ แล้วเขาต้องกลับไปหาคนของเขานะคะ คือมันจะมีโมเมนต์ที่พวกคุณจะหนีไปพักความรู้สึกอะไรกัน หนีไปอยู่กันสองคนเพื่อพิสูจน์ใจกันเล็กๆอะนะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนที่เป็นรักซ้อนนะ อืม แป้งก็มีหน้าที่แค่อ่านคำพยากรณ์นะคะ อืม แต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่พวกคุณจะตัดสินใจเลือกว่าต้องทำยังไงกับชีวิตแล้วกัน นะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิก จะมีใครเข้ามาหาคุณบ้างในเดือนนี้ลักษณะเป็นอย่างไรคะ โอเค <laughs> หก หกแปด หวยเหรอ ไม่ใช่ ล้อเล่น <laughs> นะคะ คนเก่า ประเด็นแรกเลย คนเก่ากลับมาดีกับคุณ จะกลับมาขอโอกาส จะกลับมาขอโอกาส สาเหตุที่เขากลับมาขอโอกาส เพราะว่าเขาไปเจอสิ่งใหม่ ที่ไม่ถูกใจมา ผิดหวังมา เอาง่ายๆ ผิดหวังมา แล้วก็คนอกหักจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ คนอกหัก คนต้องการที่พึ่ง ต้องการที่พึ่ง นะคะ ต้องการที่ปลอบใจ นะ เนี่ยต้องการที่พึ่งต้องการที่ปลอบใจ เขาอยากจะกลับมานะคะเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวด้วย นะโอเค อ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำของคนโสดหน่อยละกันว่าควรจะแนะนำอะไร The Fool คุณไม่ต้องวางกฎเกณฑ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาในเดือนนี้มากนะ คุณปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามสถานการณ์ แต่อย่าทิ้งความเป็นตัวของตัวเองไปแค่นั้นเอง เห็นไหม The Fool ให้ดูภาพประกอบไพ่สำรับนี้สวยมากนะคะแป้งชอบแนวแบบอย่างเงี้ยแหละลึกลับลึกลับสวยมาก ทีนี้มาดูกันต่อที่คำแนะนำของ สถานะไม่ชัดเจน อืม Devil นะ คุณอย่าเพิ่งเอาอารมณ์เป็นใหญ่ใช้เหตุและผลกับมันให้มากๆเท่านั้นเลยที่ไพ่แนะนำสถานการณ์ทีนี้มาดูเรื่องของคำแนะนำของคนมีคู่ อัศวินถือดาบ ต่างคนต่างอันนี้อันนี้ก็ตัวของตัวเองเกิน ตัวของตัวเองเกินไปคุณต้องใช้หลักการและเหตุผล ให้มากๆและเป็นหลักการและเหตุผลที่ถูกต้องด้วยนะไม่ใช่เหตุผลที่เราคิดอยู่ฝ่ายเดียว นะคะ อืม มันจะได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อยืนยงไปได้เรื่อยๆนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะก็แอดไลน์มาเนาะแอดไลน์มานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าแอดแล้วมันมันระบบ Official ชอบมีปัญหา ก็ข้างล่างมีลิงก์ให้กดในกล่องข้อความในกล่อง description box ได้เลยนะคะโอเคทุกคนโชคดีนะสวัสดีค่ะ